สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงสภ.วาปีแล้ว เดินทางมาจากนางรอง เดี๋ยวมามาเร็วบ่ได้ครับ ออกมาตอนเก้าโมงเพิ่งมาถึงมันขับเร็วบ่ได้รถมันยางบวม <laughs> ปานขี่มาขี่รถก็ได้ โดดดึบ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 มาโอ้ ภาวนาในใจอะขอให้ยังบ่ยังให้ฮอดสารคามกันเด้อมาเยี่ยมเผาแตกกลางทางเด้อ นี่แหละบัดสิเป็นคนเท่าเนาะ ว่ามันบวมเส้นเดียวบ่แม่นบวมซี่บวมซี่เส้นพร้อมกันน่ะมันเป็นไปได้จังไดล่ะ วาสนาคนเฮามันเป็นจังซี่แหละ เดี๋ยวเอาบัตรแป๊บนึง ผมมามื้อนี้มาไอ้ พนักงานสอบสวนเพิ่นนัดไอ้สอบปากคำให้ เรื่องไอ้ที่ผมมาแกล้งนะครับแกล้งไอ้ แกล้งจับผู้กำกับ กับไอ้พวกนี่ล่ะก็คือหมายถึงว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนน่ะ แกล้งจับหมดเลย อ๋อพิชนัดว่าสารคามฝนกำลังตก ผมเดินทางมาจากนางรองกว่ามาถึงสารคามนี่ตกประมาณสิบเที่ยครับ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด ตกเราก็เศร้าตกเราก็เศร้านี่แหละประมาณสิบเที่ย แต่ว่าบ่ตกตลอดนะครับตกเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆบ่มีด่านจากด่านเพราะว่าหยังเพราะว่าฝนตก ดังนั้นไอ้ ผู้รับมอบตอนแรกผมมาแก้น่ะเป็นร้อยตำรวจเอกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมอบคดีให้กับรอง รองผู้กำกับ ก็คือหัวหน้าสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ สิเป็นคนสอบผมมื้อนี้ล่ะ เป็นไปได้จังไดเนาะรถเนาะยางบวมพร้อมกันสี่เส้นนี่ ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละตั้งแต่ใส่รถมาก็ได้ เอาไปวะ อุ๊บ อยู่ในห้องสอบสวนเพิ่นก็คงสิบ่ให้บันทึกอิหยังดอกแต่ว่า อันนี้ก็บันทึกเข้าไปก่อน บันทึกเข้าไปก่อนก็ แต่ แต่ถึงในเข้ากระบวนการสอบสวนก็จังปิดนะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งนำกันว่าทางในมันมีอิหยังแหน่ กรณีนี้ผมขอ ผมขอคัดสำเนา ขอคัดสำเนาใบเสร็จรับเงินค่าปรับเพราะเราตามพรบจราจรเนี่ยผู้กำกับกับปฏิเสธ ว่าเป็น เอกสารลับทางราชการที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติพะนะ ป้าดคือ เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวดับดับ ที่กระทบคักแท้เนาะระดับประเทศเอ้า ถ้าถ้าบ่ระวังครับเมื่อไปถือปุ่มนี่ดับไปเลย ระดับประเทศชาติ ไอ้ ใบ ค่าปรับตามพรบจราจรทางบกเนี่ย แต่ถ้าเฮาเฮ็ดทำคำอุทธรณ์ไปก็อีกประมาณสองเดือนหรือสามเดือนละมั้ง กว่าทางคณะกรรมการ ข้อมูลข่าวสารเพิ่นสิ ส่งเอกสารตอบกลับมาผมก็เลยบ่อุทธรณ์เลยเพราะผมเคยกระท่อนอุทธรณ์แล้ว กระทบใครกันแน่ ปอมปะน้อมครับสวัสดีครับ ตรงไปตรงมาผมผมดูอยู่ครับ ชอบชอบสู้ๆ สิทธิโชคครับสวัสดีครับ สุนทรใจใหญ่ดิดดิดประเสริฐครับสวัสดีทุกคนนะครับทวรวัฒน์เกียรติชัยพัฒน์ เฉลียวอินสุระวิทนัทนิโคธานนท์ สวัสดีทุกคนนะครับพี่สุทธิพงษ์จันเทพ เอกบีงามสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนตอนนี้ผมจะสพ ว่าปีปทุมอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามสันบุตรนครบักหอยเด้อจ้า ครับสวัสดีทุกคนเดี๋ยวไป เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาทั้ง ยางหนานี่บวมแห้ง นี่มันสิบวมคู่นี่ครับคู่คู่เนี่ยแถวเนี่ยเส้นนี้ ดอกยางเหลือเยอะเด้ ดอกยางผมนี่เหลือหลายแต่ว่ามันบวม นี่เส้นนี้มันสิมันมันสิมันสิโน่นขึ้นมาเลยนะครับเส้นนี้เส้นนี้ แถวที่สองนี่ดอกยางแถวแรกแถวสองแถวสองนี่สิโน่นขึ้นมา แน่ดอกยางแต่เสียดายดอกยางเนาะเปลี่ยนยาง ดอกยังเหลือเยอะนะครับ แต่ว่ามันบวมแล้วมันมันหมดอายุนะยางตั้งแต่ตั้งแต่พร้อมรถอะ ยางมิชลิน ใช่ละเนี่ยปีหนึ่งห้า นะครับ สัปดาห์ที่สิบแปด ปีสองพัน สองคริสตศักคริสตศักราช สองพันสิบห้ามันก็หกปีนี้พร้อมกับรถนี่แหละยางยางติดมาจากโรงงานนะครับ เป็นยางติดมาพร้อมรถ เดี๋ยวผมจัดขากล่องแป๊บ นะครับเขาได้หรือเปล่าครับ
ฮะ
ผมไม่ตาม
โอ้เรื่องนั้นมันว่าอันไผเป็นผู้โทรเหรอเดี๋ยวผมสิสอบ
ครับแม่น ครับเพิ่นมอบให้คดีให้ท่านรองบ่ครับ
บ่มอบละเล่าอันตอนนั้นอันเล่ากลับไปในเมืองแล้วผมย่านเฮ็ดบ่ทัน
อ๋อครับผม
ผมย่านเล่าบ่สอบเจ้า
ครับครับ
เจ้าเข้าใจตอนนั้นโควิดติดพนักงานสอบสวนเมืองแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้เขาได้ดึงตัวเรากลับว่าซั่นโอ้ยเจ้าสิเฮ็ดซ่าบ่ได้เด้ข่อยเลยถือมาไว้ก่อนจังซี่นะ
ครับครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็กลับมาแล้วล่ะ
เอาเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยู่นี่บ่
อยู่บ่อยู่
มื้อนี้บ่อยู่ครับ
ครับ
มื้อนี้บ่ได้เข้าเวรถ้าโทรหาอาจสิมาอยู่
อ๋อ บ่บ่ไอ้
ผมสิสอบผมสิสอบเป็นเด้
เพิ่นเพิ่นนัดผมไว้มื้อนี้
โอ้คันคันเรานัดเองเราน่าจะมาสอบเจ้ามื้อนี้ล่ะ
บ่แม่นนัดให้ผมบ่เหรอ
แม่นว่านัดมาหาท่านรอง
นำมาหาผมนี่ล่ะ คันว่าจั่งซั้น เพราะว่าตอนเราไปผมเฝ้าดึงเรื่องไว้นะผมย้านมันหายแหม
ครับผมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เสร็จธุระเพิ่นก็ได้ ครับผมครับ เพิ่นเพิ่นติดธุระครับ อย่างอื่นอยู่ โอ้ย อาจารย์ใช้ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคน บุญเรือน พี่เพชรผู้ชายคนนี้ ทนนะครับ พี่มังกรไฟครับสวัสดีครับหิรันศรีละจักร โกโก้ซาว พี่อมรินทร์ครับสวัสดีครับ มีผู้ไหนเนาะนี่เฟืองป่ะครับ พี่สมชายเพชรรัก สวัสดีทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่สภ.เมืองเอ้ยบ่แม่นเป็นสภ.วาปีปทุม พนักงานสอบสวนนัดมาสอบปากคำเรื่องที่ผมแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้กำกับสภ.นี่แหละสภ.วาปีนี่แหละ ใน ที่ไหนครับตี๋ใหญ่สภ.วาปีครับวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ครับใน ในเรื่องที่ มันมืดนะ อยากจะมา เออมันย้อนแสงเมื่อกี้ ในในในคดีที่ผมแจ้งแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับสภ.วาปีนี่แหละ เรื่อง ในข้อหาฐาน ทุจริต บ่แม่นประพฤติมิชอบ บ่แม่นละเว้นนะครับ เป็นทุจริตนะเคสนี้น่าจะชัดเจนนะครับ ถ้า ที่ผ่านมาหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเขาแจ้งตั้งแต่ประพฤติมิชอบหรือว่าละเว้นนี่เอาผิดเขาบ่ได้ยาก แต่บัดนี้ลองมาเอากรณีเอาเคส ทุจริตมั้งพี่เด่นชัยบาวเวอร์ครับสวัสดีครับ ก็ลองมา มาเอากรณีเอาเคสไอ้ทุจริตมั้งว่ามันสิชัดเจนส่ำใดมันมันมันบทกฎหมายน่ะ เกี่ยวกับการเงินน่ะ เป็นหยังผมคือกล้าแจ้งทั้งๆที่บ่ได้เอกสารไอ้ ใบเสร็จรับเงินเลย ทั้งๆที่บ่ได้ใบเสร็จรับเงินจากสภ.เขาบ่ยอมคัดให้แล้วเป็นหยังผมคือกล้าแจ้งก็เพราะว่าผมได้เอกสารจากอบต.ยืนยันแล้วว่าบ่ได้บ่เคยได้รับเงินจากสภ.เลยในในระยะเวลาประมาณ ห้าหก เดือนนี่แหละ ห้าเดือนหกเดือนบ่ได้เงินจากสภ.แม้แต่บาทเดียว ทั้งๆที่ตั้งด่าน ทุกมื้อ บอกเลยว่าทุกมื้อ เช้าบ่ายแลง แล้วก็ดึก สภ.วาปีน่ะตอนก่อนน่ะตั้งแบบว่า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ต้องเห็นกรวยตั้งตลอดบ่เคยเก็บนะ บ่แม่นด่านความมั่นคงนะครับเป็นจุดตรวจนะ แต่ว่าตั้งแบบ ตั้งแบบคล้ายๆแบบถาวรนะคล้ายๆนะบ่ บ่ได้บอกว่าตั้งถาวรนะครับตั้งแต่ว่าตั้งคล้ายๆแบบถาวร คือว่ากรวยเนี่ยบ่เคยเก็บออกจากถนนนะเมื่อก่อนนะ ครับคุณเอกแค่แสงสวัสดีครับ ออู้ตู้แตก สวัสดีครับออู้ตู้แตกคนค้นคนสวัสดีครับพี่ คนค้นคนสุริศักดิ์ปัญโยชัยสวัสดีครับ ตอนนี้ก็รอรอรองผู้กำกับเพิ่นสิเป็นคนสอบเอง ก็ ตอนนี้เพิ่นติดแขกอยู่เพิ่นติดธุระอยู่เพิ่นยังบ่เสร็จผมก็นั่งรอก่อนนะครับ อยู่ส อยู่สภ.นี่ค่อนข้างสิว้าเหว่แหน่อยู่ <laughs> เป็นเงียบๆเหงาๆอยู่จุด บรรยากาศโดยรอบ เป็นบ่ค่อยมีคนนะครับเป็นบ่ค่อยมีคน ประชาชนบ่ค่อยมาใช้บริการ พี่หงทรคำนนท์ครับสวัสดีครับ ไอ้สุพรรณมาสุขสวัสดีครับไอ้สุพรรณมาสุข เป็นจั่งใดน้อทางสกลฝนตกดีบ่ พี่หงทองคำนนท์เนี่ยน่าจะอยู่ทางภาคใต้บ่ระนองมั้งเนาะแต่จำบ่ผิดนะครับแม่นบ่ หงทองคำนนท์ เป็นคุ้นๆอยู่น่าจะอยู่ทางระนองแหละมั้ง ภาคใต้นะครับ กิติสิงห์คู่มาเด้อ เอ้ยมากินข้าวบ่ติโอ้ยเจ้าเจ้าได้กินข้าวเที่ยงแล้วท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ไอ้กิติเอ้ย มื้อนี้ข้าวบ่ทันตกท้องจักคำอยู่ ก็เดี๋ยวให้ปากคำแล้วจะไปกินก็ได้ครับ ออกจากนางรองมาประมาณเก้านาฬิกาครับค่อยๆมาแปดสิบครับมาแปดสิบค่อยๆค่อยๆมาแบบทุลักทุเลก็ว่าได้เนาะ นั่งรถนั่งรถนี่ปานนั่งม้าปานขี่ม้านะ รถมันกระโดดรถมันกระรถมัน สิเอิ้นว่าจั่งใดวะมันมันกระโดดแหละเนาะล้อมันกระโดดจั่งซี้ไหมครับรถ ยางมันบวมไหม ยางหน้าบวมสองเส้น ยางบวมนี่ ก็บวมคือกันแต่ว่าข้างหนึ่งเนี่ยข้างขวานี่ยังบ่บวมหลายแต่ว่าข้างซ้ายบวมหลายแล้ว ก็ว่าง่ายๆว่าบวมสี่เส้นนั่นแหละ สี่โมงเช้า สิให้ปากคำเลย สี่โมงสิให้ปากคำแล้วบ่ล่ะว่าติกิติว่าโอ้ก็บ่รู้คือกันครับ โอ้ผม บ่พร้อมเรื่องอาหารเลยผม ถ้าเที่ยเพิ่นสอบโดนสิบ่เป็นลมคาโรงพักติบ่ได้กินข้าว มาเป็นท่องสวัสดีครับ ครับ มิคิว มิคิวน้องบ่ครับ น้องมิคิวจั่งซี้บ่ครับ สิงห์สีสดครับพิชิต พิชิตอะไร วีระนุวัฒน์ วีระนุวัฒน์นะครับ พี่คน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  ติดตามมือขึ้นยันติดไล่เลย เบากะตลกเป็นสนะครับเนี่ยมึงไอ้บอกกับธนกิจมาขึ้นกัน มันมีบอกอสเขามาสั่งสีสันให้ เพชรรัตนภักดีพลครับพับพิมพ์ครับ ครับให้กำลังใจเสมอครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณ ทุกคน ดินแหวนวงขอนแก่นฝนเริ่มมาแล้ว ตกตลอดทางแต่ว่าตกตกหยุดหยุดครับ จากมังล่องมาถึงไอ้ว่าปีนี่ตกประมาณสิบเที่ยเที่ยวตกเที่ยวหยุดเที่ยวตกเที่ยวหยุด กิติ ชื่อ อสเช็คเข้าไปดูแล้วไม่มีไม่มีอะไรเลยแม่งครับมันเป็นใส่เป็นโปรไฟล์ปลอม มันเป็นใส่โปรไฟล์ปลอมกันนะน่าจะเป็นบักไอ ใส่เฟียสไอ้นั่นหรือพานแก้วสูงเนินนั่นแหละ แต่ผมบอกมันไงผมบอกมันมันก็เลยปิดเปิดเป็นอสขึ้นมา เปิดเป็นอสมาของผมบอกแล้วนะแต่ว่ามันเข่าของของไอ้คนธนกิจเมื่อวานนี่ ธนกิจจะถีบบอกแล้วมาขึ้นถีบออกไปแล้วแล้วมันก็เปิดเฟซไอ้นั่นหรือพานแก้วสูงเนินขึ้นมาใหม่อีก สองครั้ง ผมก็บอกหมดแล้ว คือว่ามันบ่มีตัวตนนะพวกนี้มันอาศัยวิญญาณหมา <laughs> อาศัยวิญญาณหมาอยู่ บ่มีตัวตนเขามาก่อกวนเฮาซื่อๆนะ เขามากล่าวหาว่าเฮา ไอ้หยังเรี่ยไรบริจาคเงินอีหยังน่ะ โดยที่บ่มีหลักฐานอีหยัง คนอย่างผมเนี่ยนะไปหาเรี่ยไรขอเงินคนนะ โอ้ตาบ่บอดมึงก็เว้าไปทั่วนะบักบักอสย่อมาจากหยัง เศรษฐกิจว่าย่อมาจากหยังอสน่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยรองผู้กำกับเพิ่นก็ ติดติดกับแขกอยู่ครับติดแขกอยู่ผมก็รอเพิ่นเสร็จธุระก่อน พวกหมาถือว่าสิ ไอ้เพชร ก็สิพวก ว่าว่าเป็นพวกหมาธรรมดาพวกวิญญาณหมานะ เฮ็ดซัวแล้วมีคนมาต่อต้านมันก็เดือดร้อนสิ แต่ตั้งที่ตัวเองก็ไปยึดซัวเองนะ แต่เฮ็ดดีบ่มีไผไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าดอกแม่นบ่ ถ้าพวกเจ้าเฮ็ดดีทำดี บ่มีประชาชนคนใดจะไปฆ่าไปหาเรื่องใส่พวกเจ้า ถ้าหมู่เจ้าเฮ็ดซัวเอง ครับไอ้ปาศักดิ์อภิชัยสวัสดีครับไพศาลตำนาน ตำนานซับแดงครับสวัสดีครับ ปีวง ปีวงศิลาประเสริฐอินเสนาครับสวัสดีป๋าเสริฐ ดูแลสุขภาพน้ำเด้อตี๋ใหญ่ครับผมขอบคุณครับ ก็บ่ค่อยได้ดูแลใส่ใจตัวเองปานใด <laughs> ผมเป็นผมเป็นคนบ่ค่อยดูแลตัวเองมาแต่ใดเท่าใดล่ะก็คือจั่งซี้ล่ะเห็นบ่จั่งข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ค่อยได้สนใจกิน ก็แทนที่สิกินก่อนนี่เนาะ นี่แหละมาคิดได้ก็สายไปซะแล้วเนี่ยได้เข้ามาถึงสถานที่แล้ว จั่งมาจั่งมานึกนึกขึ้นได้ว่าเออยังบ่ทันได้กินข้าวนี่หว่า ข้าวเช้านะครับบ่แม่นข้าวเที่ยงนะครับแล้วเหรอครับ
อันแล้วอันแล้วแล้วเดี๋ยวเขามาหาผมนะ
ครับผม
อันเจ้าอันอันนี่แล้วแล้วแล้ว
ครับผมครับครับ
พร้อมแล้ว
ครับเดี๋ยวท่านรองเพิ่นพร้อมนะครับขออนุญาต ให้ปากคำกับท่านรองเพิ่นก็ขออนุญาตปิดก่อนเพราะว่าในการสอบคำให้ค่ะสอบคำให้การให้ปากคำนี่ ทางตามระเบียบเนาะเพิ่นก็บ่ให้บันทึกบ่ให้ บ่ให้บันทึกภาพนี่ล่ะบ่ให้บันทึกภาพและเสียงนี่แหละ แต่ทางเจ้าหน้าที่น่าจะบันทึกได้อยู่มั้งช่วงนี้เป็นคำสั่งของตลออกมาใหม่แต่ว่าประชาชนเราบ่บ่มีสิทธิ์ บ่มีสิทธิ์ที่จะไปไปบันทึกตรงนี้ได้ตามระเบียบของ ของตำรวจนั่นล่ะ ลีโอเสือร้ายบุญมีสุดหล่อ พายกระซิบ ครับขอบคุณทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ปิดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ แล้วก็เขา ให้การท่านให้การก็ขอขอปิดในการบันทึกภาพและเสียงนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคน